นิดเดียวลูกใจเย็น เห็นหมัดไหมครับหมัดที่อยู่บนตัวน้องแมวแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่ช่างจะแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรช่วยในการกำจัดเห็บหมัดออกจากตัวน้องนะครับแล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคันนะครับที่โดนเห็บหมัดกัดแบบนี้ด้วยนะครับแต่ควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดให้กับน้องนะครับจะเป็นแบบกินแบบฉีดหรือว่าแบบหยดหลังก็ได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งก็ป้องกันไม่ให้มีหมัดขึ้นตัวน้องอีกนะครับแล้วก็ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านด้วยนะครับกำจัดเห็บหมัด โดยการใช้สเปรย์ฉีดแมลงสาบก็ได้ครับฉีดพ่นแต่ควรจะเอาน้องหมาน้องแมวของเราออกก่อนนะเพื่อความปลอดภัยครับทำ3อย่างนี้เห็บหมัดก็จะลดลงครับ น้องแมวนะครับมีปัญหาเรื่องหมัดนะครับติดตัวมาด้วยนะพี่ช่างจะตัดขนสั้นให้เพื่อที่จะ ลดแหล่งหลบซ่อนของหมัดนะครับเนี่ยฮะ เวลาที่น้องแมวโดนหมัดกัดเยอะๆแบบนี้น่าสงสารนะน้องจะมีแผลนะครับเป็นแผลผื่นแดงผื่นคันแล้วก็น้องเกาต่อนะทำให้เกิดเป็นแผลลุกลามนะครับเราควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวของน้องแมวแล้วก็กำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านนะครับรวมทั้งการใช้ยาป้องกันเห็บหมัดนะครับไม่ให้หมัดนะครับกลับมาขึ้นน้องแมวของเราอีกนะครับ การกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวแมวก็ใช้เป็นผลิตภัณฑ์แชมพูที่มีส่วนผสมของยากำจัดเห็บหมัดอยู่ด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาเห็บหมัดออกจากตัว น้องแมวนะครับแล้วก็ กำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านโดยการใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดผสมน้ำลดบริเวณรอบๆบ้านก็ได้นะครับหรือว่าใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบฉีดพ่นก็ได้นะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยควรจะเอาน้องแมวของเราออกจากพื้นที่ก่อนนะครับแล้วก็ ควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดจะเป็นแบบกินแบบหยดหลังหรือว่าแบบฉีดเข้าใต้ผิวหนังอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับตามระยะเวลาที่ตัวยานั้น ครอบคลุมนะครับการป้องกันเห็บหมัด ทำ3อย่างนะครับเห็บหมัดก็จะค่อยๆหมดไปนะครับด้วยความหวังดีจากร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดขนสั้นให้และลดแหล่งหลบซ่อนของเห็บหมัดนะครับแล้วก็อาบน้ำแช่ด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรลดพวกผื่นแดงผื่นคันจากการที่โดนเห็บหมัดกัดแล้วก็เอา เห็บหมัดออกจากตัวน้องนะครับรวมทั้ง ก็จะใส่ยาให้ด้วยนะครับจุดที่มีแผลผิวหนังแบบนี้นะครับน้องจะได้หายไวขึ้นครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ สวัสดีครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับเรากำลังอาบน้ำให้กับน้องแมวตัวนี้หลังจากที่เราโกนขนให้กับน้องนะครับเราเจอปัญหาว่าน้องมีหมัดเต็มตัวนะครับแล้วก็หมัดกัดเนี่ยทำให้เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันนะครับเกิดอาการคันน้องก็เลยเกาจนมีแผลที่หลังตรงนี้นะครับหลายจุดเลยที่เห็นสีดำๆอันนี้นะครับไม่ใช่ตัวหมัดนะจะเป็น ขี้หมัดนะแล้วก็ตัวหมัดก็จะเป็นตัวนี่นะครับนี่เจ้าของ ขี้หมัดนะนี่นะฮะนี่เลยคือตัวหมัดนะตัวที่เป็นแบนสีน้ำตาลออกเข้มๆแบบนี้นะครับ อย่าปล่อยให้น้องมีหมัดนะครับเป็นเวลานานๆมันจะส่งผลเสียต่อระบบเลือดนะครับเพราะว่ามันจะเป็น แหล่งนำเชื้อโรคต่างๆมาสู่ตัวแมวด้วยนะครับแล้วก็ทำให้น้องแมวไม่แข็งแรงมีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังเป็นโรคผิวหนังแล้วก็มีปัญหาเรื่องโรคเลือดต่างๆด้วยนะครับอาจจะเป็นพยาธิในกระแสเลือดหรือว่าจะเป็นโรคติดต่อต่างๆนะครับเราควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวแมวแบบนี้ออกนะครับเราจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรแล้วก็น้ำยากำจัดเห็บหมัดร่วมด้วยนะครับผสมกันตามอัตราส่วนที่ฉลากยากำหนดนะครับเพื่อให้น้องปลอดภัยนะ เราจะผสมยากำจัดเห็บหมัดร่วมกับแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับที่มีคุณสมบัติในการกำจัดเห็บหมัดแล้วก็ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันให้กับน้องแมวด้วยนะครับหลังจากที่เราหมักไว้ประมาณ5นาทีทำ2รอบนะครับเห็บหมัดมันก็จะหลุดร่วงออกไปนะส่วนแผลที่เกิดจาก การเกานะครับที่น้องมีอาการคันแล้วก็เกิดอาการเกาจากการที่โดนหมัดกัดแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะใส่ยาให้หลังจากที่เราอาบน้ำให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องมาตรวจสอบน้องนะถ้าน้องเป็นน้องแมวขนยาวเนี่ยมันจะมีหมัดมาแอบซ่อนนะครับอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหมั่นตรวจสอบถ้ายิ่งมีแมวจรสุนัขจรนะครับวิ่งไปวิ่งมาแถวบ้านนี้เราก็อาจจะ มีของแถมเป็นเห็บหมัดนะครับแบบนี้นะครับเพราะเห็บหมัดมันต้องการอาหารต้องการแหล่งอาหารนะครับมันก็จะอาจจะวิ่งเข้ามาหา สุนัขเราแมวเราได้นะครับเราต้องมียาป้องกันเห็บหมัดไว้ให้กับน้องด้วยนะครับจะเป็นแบบกินแบบฉีดแบบหยดหลังก็ได้นะครับแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งนะเพื่อให้น้องแมวเรานะครับหรือว่าสุนัขเรามียาป้องกันเห็บหมัดไว้อยู่กับตัวนะครับแล้วก็ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณรอบๆบ้านด้วยนะครับ โดยการใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบก็ได้ครับฉีดพ่นแต่ควรจะเอาสัตว์เลี้ยงเอาสุนัขเอาแมวของเราออกก่อนนะครับจากพื้นที่ก่อนเพื่อความปลอดภัยครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ0866404443อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวมีบริการกำจัดเห็บหมัดมีบริการรับส่งด้วยนะครับติดต่อนัดหมายจองคิวล่วงหน้าอย่างน้อย1วันนะครับที่เบอร์0866404443ครับรายได้ส่วนหนึ่งที่สร้างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เรามาดูกันนะครับว่ากำจัดเห็บหมัดน้องเสร็จแล้วเป็นยังไง เราแช่เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดร่วมกับแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยลดเห็บหมัดแล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคันจากการที่โดนเห็บหมัดกัดให้แล้วนะครับจะเห็นว่าหมัดเริ่มไต่ออกมาแล้วนะมันจะได้ออกไปจากตัวน้องแมวนะครับอันนี้เห็นไหมเยอะเลย ใจเย็นลูก อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์0866404443ครับอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์มีบริการกำจัดเห็บหมัดมีบริการรับส่งด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะติดลูกค้าท่านอื่นนะเพราะว่าเราจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณอ่างนะครับจะ จำกัดบริเวณไว้นะครับจะได้ไม่ติดลูกค้าท่านอื่นแล้วก็ทุกตัวจะได้รับการใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรแล้วก็น้ำยากำจัดเห็บหมัดหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะมีเห็บหมัดติดกลับไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ